One, two, three. La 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 la.
สวัสดีครับแน่นอนพบกับเราสองคนในรายการโต
สวัสดีค่ะ ตู้กูต่างตู้นี้มีแต่ให
ต่างโตนี้มีแต่ให้
้
แขกรับเชิญของเราเนี่ย
พร้อมแล้วแล้วเขาก็มากับแฟนใหม่เขาด้วย
ใช่จริงเหรอแฟนใหม่เขาดูดีนะ
เออโอ้ยเขาไม่ ดูดีแล้วเขาก็
แต่ไม่ดูจะดีกว่า
เขาเป็นคนที่คันพอสมควรนะล่ะ
อ๋อหมายถึงผู้หญิงใช่ไหม
ใช่
ขอเสียงปรบมือต้อนรับแขกรับเชิญของเราต้นหอ
เย้
ม
เชิญ
โอ้ย
หล่อนไปได้กันเมื่อไหร่
มาดิแหมเห็นผู้ชายไม่ได้เลยนะแกเนี่ยคงคอนเซ็ปต์ตลอด
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เขาไม่ใช่ผู้ชายเขาเป็นแฟนคนใหม่ฉันเอง
ยังไงยังไงอะ
อ้าวแล้วคนเดิมอ่ะ
ไม่เขาเป็นแฟนใหม่ของแท็กพระรันยูอีเมื่อกี้ มีคนอยากรู้มากเลยว่า
น้องแจกหม้อเลย
โอ๊ยเดี๋ยว
อย่าเพิ่ง
เนี่ย
ก่อนสิ
อย่า
ฮะ
ว่าคุณต้นหอมเนี่ยชื่อต้น
เพิ่ง
คะ
หอมตั้งแต่กำเนิดเลยหรือเปล่าเอาชื่อเล่นเนี่ย
ไม่ใช่
อยากให้เล่ามันมาก
เออเร็วๆมาเมา
ฉันชอบการเล่าของเขา
จริงๆอ่ะตอนเด็กๆชื่อแอมมี่
แอมมี่ไม่ต้องมีสิชื่อ
Wow!
เออ
อะไร
ชื่อแอม
น้องชายเนี่ยเป็นคนหล่อมากสูงร้อยแปดสิบคือหุ่นดีนางโมเดลลิ่งก็ชอบแจกโมเดลลิ่งตุ๊ดอ่ะ
อ๋อตัว
เออ
ก็ชอบแจกแบบว่านามบาทแล้วทีนี้น้องอ่ะไปโมเดลลิ่งก็เอาพี่ไปด้วย
เอาไปเป็นเพื่อนหรือว่าไป
เออ
cast ด้วยกัน
ไป cast ด้วยกันเหมือนเผื่อมีอะไรจะช่วยกันทำมาหากินแต่พี่ก็เตี้ยเหมือนหมานอนหงายอ่ะเข้าใจไหม
อ่าอ่าอ่า เออเออเออ
เออ
นางก็พาไปแล้วก็
เออหมานอนหงาย
ตุ๊ดโมเดลลิ่งก็แบบเฮ้ยพาแฟนมาอี
ยี่หนึ่งนี่
โอ้ยเออ
เออ
แล้วเห็นแววตานั้นฉันจับได้
เออ
ฉันก็เลยเอางี้ฉันจะบอกชื่อที่คิดว่านางต้องหมั่นไส้ฉันมากที่สุด
เราคิดเรื่องในใจลึกๆกันเนาะ
ใช่เพราะถามว่าชื่ออะไรแล้วก็ ชื่อต้นหอมค่ะ
คิดเลยตอนนั้นอะนะ
ใช่แล้วนางก็
เออ
มีนิดนึงมีนิดนึงหนึ่งช็อตที่แบบฉันแบบสะใจมากนางหมั่นไส้
อีหนึ่งนี่
นางก็
นางคง
ฉัน
หมั่นไส้เรา
หมั่นไส้เลยหนึ่งนี่ต้นหอม
ใช่แล้วก็บังเอิญไปได้งานใหญ่กับเขาคืองานมอเตอร์โชว์
เออ
เออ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 
สมัยนั้นพิตตี้ได้ยืนงานใหญ่สุดคืองานมอเตอร์โชว์เท่านั้น
นั่นคือใหญ่สุดเออ
คือใหญ่สุดแล้วฉันอยู่นั้นสิบวันทุกคนเรียกฉันต้นหอมหมดเลยทั้งหอคือฉันอยู่ในยุคที่พิตตี้ยังไม่ชื่อยังไม่ชื่อสองคำ
ยังไม่มีสองพยางค์
แปลกๆเออ
เออ อุ๋ยจอยแนนกบอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่เธอก็เป็นต้นหอมคนแรกที่ทุกคนจำได้
เขาบอกสวัสดีค่ะพบกับเลดี้ต้นหอม
อ้า
อ้า
เลดี้ต้นหอม
ไม่
ดัดจริตดัดจริต
และตอนนั้นสวยหรือยัง
เออ
ยัง
ตอนนั้นยังไม่พบแพทย์
ตอนนั้นฉันก็อยู่ในยุคที่เขายังไม่นิยมดัดฟัน
อ่า อ่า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 ยื่นด้วยต้องยื่น
อ๋อ เงิมออกมาเหรอเงิมออกมา
ฉันก็
<laughs> สวัสดีค่ะเลดี้ต้นหอม
สวัสดีค่ะเลดี้ต้นหอม
แล้วงานแรกของพี่หอมก็คือพริตตี้เลย
มอเตอร์โชว์
มอเตอร์โชว์
ขึ้นใหญ่เลยมอเตอร์โชว์จริง
เฮ้ยจริงดิ
เฮ้ยแต่เก่งมากเลยนะเราอยากรู้จริงๆเลยอ่ะพริตตี้เนี่ยเขาต้องท่องจำข้อมูลเยอะแยะมากมายใช่ไหม
ต้องท่องทุกตัวอักษรท่องอยู่เดือนหนึ่งก่อนขึ้นบูธมอเตอร์โชว์
ต้องเป๊ะนะพี่เอก
แล้วเขาต้องมีเป็นการ
เพราะ
cast ไหมเหมือนพอท่องเสร็จปุ๊บเขาต้องการให้เราไปไปดู
เม
ต้อง cast
ก่อนไหม
เขาให้ cast ก่อน
เออ
cast ได้คุณถึงจะมีสิทธิ์ได้ซ้อมสคริปต์
เออ
ฮะ
อ๋อเหรอ
แล้วเขาก็จะให้ cast บอกว่า ความสามารถพิเศษคุณมีอะไร
เออ
คนอื่นอะถ้าเขาเต้นเป็นเป็นแดนเซอร์เขาจะเขียนว่าเขาเต้นได้
เออเออ
แต่ฉันน่ะเต้นที่ school bus อาร์
เออ
ซี เอ อ่ะ
สกูบัสโอ้ใช่
ใช่
นี่ชอบเต้นอย่างนี้ชอบเต้น
เออ
ยังไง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 เฮ้ยจะดูจะดู
แล้วก็ถึงตอน พอถึงตอนแบบอ๋อห้องห้อง
เร็วดิ
อะไรล่ะ
ห้องออดิชั่น
ยังไงยังไง
คุณลูกค้าก็นั่งกันเต็ม ถ้าเป็นแดนเซอร์มาเต้นเขาจะเต้น
เออ
step
กา
เออ
เต้น step ใช่ไหม
แต่เรา
อีน่ากลัว
แต่เราอะ เต้นเหรอคะ
อ่า
โอ้ยแอปอ่ะแอปอ่ะ ทำไมแอปล่ะ
แล้ว
มีผู้หญิงที่น่ากลัวอยู่สองคนในวงการนี้จริงๆ
แล้วคือจะเห็นหน้าลูกค้าอย่างเงี้ย เหมือนแบบ
ลูกค้าไม่ค่อยยอมรับเราเหรอ
เหมือนเหมือนเหมือนลูกค้าผิดหวังว่าเฮ้ยการที่เรียกว่าเต้นได้อย่างเงี้ยไม่ได้เรียกว่าเต้นได้
เรียกว่า
อันนี้คือคือเต้นผับบาร์เฉยๆอ่ะ
เต้นผับบาร์
เออ
คำถามอยู่ตรงนี้
โอ้ยนี่ก็อยากจะ
คำถามอยู่ตรงนี้แจกนาฬิกาและครูอ้นศรีต้นหอม ได้งานชิ้นแรก เป็นอาชีพอะไรมีช้อยค่ะ
มีช้อยไหมคะ
หมอนวด
เออ
<laughs> ข้อที่หนึ่งหมอนวด
ข้อที่สองล้างรถข้อที่สามเป็นครูสอนรำไทยตามบ้าน
โจร
<laughs> ข้อที่สี่
ข้อที่สี่ล้าง
ช่างตัดเล็บขบ
อ่ะ โอเคข้อที่ห้าล้างตู้เย็น
<laughs>
และข้อที่หก
เดี๋ยว เออ
เป็นพริตตี้ค่ะอย่าเพิ่ง
ใครจะตอบนะฮะ
มาอยู่ตรงนี้
มาอยู่ตรงเนี้ย
เชิญค่ะ
ว้าย
อ้าแยกกันน่ากลัวมาก
ได้ได้ทั้งคู่มาไหนๆฉันก็มาแล้ว
มาให้ช่วยกัน
นะฮะอ่ะเป่ายิงฉุบ
หมอนวดตอบเลยหมอนวดความใฝ่ฝันฉัน
เออ
หนึ่งสองสามไปจบเออ
หนึ่งสองสาม โอ้นางจริงจังมากเลยอะ
เออ
ตอบว่า
หมอนวด
ตอบแล้ว
หมอนวดก็ได้
หมอนวด <laughs> อาชีพแรกต้นหอมคือหมอนวดคุณตอบว่าหมอนวดนะฮะ
พริตตี้ค่ะ
พริตตี้นะฮะ
คุณตอบว่าพริตตี้อ่ะหมอนวดกับพริตตี้
อ่ะ คำตอบคือ พริตตี้
เอาโค้ดสีไปเลยโอ๊ต เอา
ทำไมถึงคิดว่าพี่ต้นหอมทำอาชีพหมอนวดมาก่อน
เออ เพราะเห็นพี่หอมพูดเมื่อกี้ใช่ไหมว่าหมอนวดหรูเลยใช่ไหม
เป็นอาชีพใฝ่ฝัน
โอ๊ย
เป็นอาชีพที่ใฝ่ฝัน
ใฝ่ฝัน
เฮ้ย
และ
เอาพี่หอมมอบขนมปี๊บให้น้องหน่อย
ให้อะไรอีกอ่ะ
เออ แต่พี่เนี่ยอยากให้รางวัลใหญ่สุดเลยนะว่าเป็นอาชีพที่ใฝ่ฝัน
เออ
<laughs> แต่ไม่ได้อ่ะรับไป
เอามอบเลยเลย
เบรกหน้ามีของแจกอีกเต็มไปหมดเลยทั้งเตียงทั้งทีวีทั้งหม้อหุงข้าวอ่ะพักสักครู่ครับ
เออ หม้อข้าว อีฟโดนตบเหรอ
ให้กับฉันเออ
อีฟโดนตบลงมาตั้งแต่ชั้นบนอีฟลงมาฟ้องเราก็ต้องรับผิดชอบ
เออ
เราก็เดินเข้าไปเฮ้ยออกมาเลยภาพที่เห็นคือเรานอนแล้วเท้าอยู่บนหน้า
<laughs>
La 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 la.
สนับสนุนโดยสวนสนุก Dream World
อ่ากลับมาคุยกันต่อเนาะเป็นผู้หญิงที่ชนีอิน
อากลับมา
ใช่ค่ะ
เป็น
สถาปนาตัวเองเป็นชนีอินดี้
ชนีอินที่ได้กินของดีๆนั้นนะ
เอ
อ่า
อ ใครบ้างอ่ะ
เพราะความอินดี้
ใครบ้างที่เธอเคยกินมาแล้ว
เอ่อบอยปกรณ์บอย
คุณคุณคุณ โอ้ ย
เคยมีข่าวแต่ไม่เคยได้
เออ
เออเอ้ย
แค่ได้แค่ดมหน้าแข้ง
พี่หอมเราไม่ต้องได้เขาก็ได้เราแค่พูดคุยกับเขาก็พอแล้ว
เราคิดอะไรเขามากกว่านั้น
โอ้ย
มีใครอีกมีใครอีกที่เคยเป็นข่าว
เคนภูภ
โอ้โห
ูมิ
โอ้ยทำไมก็มีข่าวกับพระเอกตลอดเวลาเลยนะ
อยู่ อยู่คอนโดเดียวกัน
อยู่คอนโดเดียวกันคิดว่าเหลือไหมล่ะ
อ๋อเออเออ นี่ไงนี่ไง
เออ
เหลือ
เป็นเด็กแบบช่างคุยช่างพูดอะไรตั้งแต่เด็กๆเลยหรือเปล่า
ใช่หอมไม่ใช่คนตลกนะแต่หอมเป็นคนกวนตั้งแต่เด็กหอมชอบแกล้งบางทีก็แกล้งคนนั้นคนนี้จนจนมันมีเรื่องบานปลายอะไรก็ทำมาหมดเลยอ่ะ
เออ จน
อาทิเช่นเรื่องอะไรบ้างอ่ะสักหนึ่งเรื่องลองเล่าให้เราฟังสิ
ไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่
ชอบแกล้งเพื่อนก็ไปหลอกเพื่อนว่า แกรีบกลับบ้านมาเร็วผู้หญิงอ่ะมากับแฟนแกอยู่ในห้องอ่ะ
ไปรายงานเขา
เฮ้ย
แล้วก็ขึ้นไปที่ห้องแฟนเก่าของแกด้วย
โอ๊ย
แต่คือไอ้แฟนอ่ะผู้ชายอ่ะกับแฟนเก่ามันอ่ะเป็นเพื่อนกันก็เหมือนแบบไม่นั่งคุยกันในห้อง
อ่าอ่าแต่ไม่มีรายการ
เออเออ แต่เราไปยีเราไปยีเรา
เราไปยี
แต่เราไปยีเพื่อนก็เลยขึ้นไปห้องแฟนเก่าซึ่งแฟนเก่าเขามีแฟนใหม่อยู่ตรงนั้นอารมณ์ผู้หญิงมันคอมเมนต์กันอยู่แล้วแม้จะไม่รู้จักกันมาก
ไปเรื่อง เออเออเออ เออ
นางก็ตบกันในห้อง
เพราะใครเพราะใคร
แล้วแล้วเราก็อยู่ในห้องห้องพักเราสักพักเพื่อนเห็นเพื่อนเดินร้องไห้ลงมาอ้าวมึงเป็นไรเนี่ยอีฟ
ครับ
มือเลยแม่ไม่ตบมือมันจีจีมันตบ
อีฟโดนตบเหรอ
แล้วแกทำไมเออ
อีฟโดนตบลงมาตั้งแต่ชั้นบนน่ะ
เออเออแล้วจะจะช่วยอะไรเขาได้ไหม
คุณ สงสารอีฟ
แล้วก็แบบ
รู้สึกผิดไหม
เฮ้ย อีฟลงมาฟ้องเราก็ต้องรับผิดชอบ
เออ
เราก็เดินเข้าไปเฮ้ยออกมาเลยเขาก็ไม่ออกเพราะเราดูลุยมาก
เออเราทำไม
เออเออเออออกมา
เขาก็เลยไปเรียกเพื่อนตัวเท่าบุโกะมา
เออเออ
เราดูลุยมา
เราก็ออกมาอ๋อท้าเหรอออกไปสู้เขาแต่จำได้ว่าภาพที่เห็นคือเรานอนแล้วเท้าอยู่บนหน้า
ถามจริงเราโดนงั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ยพี่อ๋อมมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะทำไมเอาตัวไปอยู่อย่างนั้นวะ
แต่ถามว่ามันสมควรไหม
แล้วทำไมถึงเรียกตัวเองตอนนี้ว่าเป็นชนีอินดี้
เพราะเรารู้สึกว่าเราไม่อยากขึ้นตรงกับโลกที่มันหมุนอยู่เราไม่ชอบสังคม เรา
เออ
เออ
ไม่ชอบสังคมดัดจริตเราไม่ชอบสังคมโลกสวยที่แบบอ๋อเราต้องทำอะไรตามคนส่วนใหญ่ทำนะ
อืม
เราไม่ชอบสังคมดัดจริตแต่เราทำไม
เออ
โคตรดัดจริตอะ
<laughs> คือเราดัดจริตได้ตอแหลได้แต่สังคมห้ามมาดัดจริตกับตอแหลกับเรา
ได้ได้อย่าดัดจริตเราเพราะเราดัดจริตอยู่แล้ว
เออเอาเข้าใจละ
อย่ามาดัดจริตแข่งกับเรา
เออเออเออ
ใช่บางคนบอกเฮ้ยหอมเป็นโรคประสาทไปเช็คสมองมากแม่บอกอย่ามาว่าฉันว่าลูกฉันไปเช็คสมองนะลูกฉันไม่เคยมีสมอง
เออ อ๋อ
ให้มันไปเช็คทำไม
คำถามอยู่ตรงนี้
แจกตู้เสื้อผ้า
แจกตู้เสื้อผ้า
โอเค
เดี๋ยวกางให้ดู <laughs> ไม่ต้องกางให้ดู
รายการที่แจกตู้เสื้อผ้า
อย่าโมโห
รายการที่แจกแจกตู้เสื้อผ้า
อย่าหัวเราะ
อ่ะคุณต้นหอม
เออ
เคย ได้กับพระเอกคนไหน
กับพระเอกคนไหน
โอ้
อ้าวฉันชอบ
หมายถึงได้นี่คืออะไรคะพี่เอกช่วย
ได้พูดคุย
อ๋อส่งลาส่งสติกเกอร์
ส่งลายสติกเกอร์
เดี๋ยวพูดคุยเยอะนะ
เออ
เออเยอะนะกับพระเอกคนไหน
ใครต้องการตอบข้อนี้เชิญทางด้านหน้าเลยค่ะ น้องอะไรคะ
ใบครับ ใบครับ
ไบร์ท
ใบนะครับ
ชื่ออะไรคะ
เกมค่ะ
แก้ว
เกมหนูเอามาแค่ห้าสิบเซนเองนะลูกนะหนูอยู่ชั้นอะไรลูกมสามโอ้โตอีกนิดอีกหน่อยหนึ่งน้องขนนกที่ข้อมือชื่ออะไรคะ
แพลวค่ะ
ตอบว่าอะไรลูก ดาราชายที่เคยเป็นข่าวคุณต้นหอม
ใครลูก
โอเคมาที่หนูก่อนลูก
บอยปกรณ์ลัม
บอยปกรณ์อ่ะ
อ่า
แล้วน้อง
มั่นใจไหมเกล
มั่นใจ
น้องขนนก
อ่ะน้องตอบบอยปกรณ์ต่อไปน้องขนนกตอบอะไรคะ
บอยปกรณ์
บอยปกรณ์ค่ะ
บอยปกรณ์แล้วล่ะ
ค่ะ
บอยพิษณุ
บอยพิษณุไอ้
บอยพิษณุ คำตอบที่ถูกต้องคือ
คือ
ผู้ชายที่เคยเป็นข่าวของต้นหอมและแอบชอบต้นหอมมาโดยตลอดหมายมั่นปั้นมืออยากจะได้ต้นหอมเป็นภรรยาเป็นแม่ของลูกเป็นผู้หญิงในดวงใจ
เออ
เยอะเหลือเกิน
โอ้ย คือใครคะ
คือใครฮะ
บอยปกรณ์
เย้
บอยปกรณ์ถูกสองคน
อ่ะพี่หอมมอบมอบของรางวัลให้น้อง
อ่ะคุยกันต่อ
กับพี่หอม
นี่เธอเป็นคอลัมนิสต์ด้วยเหรอ
เป็นคอลัมนิสต์เขียนหนังสือคอลัมน์อยู่ทาง เอฟ เอช เอ็ม
อ๋อเหรอ
คอลัมน์อะไรอะจ๊ะ
เออ
เป็นคอลัมน์ความสัมพันธ์ชายหญิงเราจะเป็นเหมือนคอลัมน์ She Want to Know คือผู้หญิงอยากบอกอะไรผู้ชาย
เออ
อ๋อ
ความในใจจากผู้หญิงทำไมผู้ชายกับผู้หญิงถึงมองต่างมุมกัน
แล้วที่เราเขียนไปเนี่ยมีอะไรบ้างความต้องการของผู้หญิง
เอ่อทำไมผู้หญิงถึงขี้หึง
อ่ะ
เออ
จริงๆผู้หญิงก็คืออยากสำคัญอะไรเงี้ย
อะไรให้ความสำคัญเขา
วิธีแก้คือ
อ๋อ
หน่อย
ยังไงก็อย่าไปยอมมันก็ไม่กล้าหรอก
อันนี้คือยังเขียนเขียนอยู่หรือเปล่าหรือว่า
<laughs> ใช่ไหม
เขียนอยู่ทุกวันนี้ก็ยังเขียนอยู่ค่ะ
มีอย่างหนึ่งที่ต้นหอมแพ้มากๆเห็นไม่ได้เลย
ค่ะ ค่ะ
ขนนี่ฟูขึ้นมาเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
ฟูมาจากตรงไหน
<laughs> ขนตาขนตาฟูขึ้นมา
หัวตาปู
ฟองขึ้นมา
เห็นซิกแพคผู้ชายไม่ได้โอ๊ย
ค่ะ
โอ๊ย
<laughs> นี่เป็นหมานี่
ไม่ว่าผู้ชายคนไหนอะเหรอ
ชอบชอบผู้ชายดูแลตัวเอง
โอ้โอ้โอ้
คนนี้ล่ะคนนี้ล่ะ
โอ๊
โอ๊ย
ย พี่หอม
นี่ดูดิหอม
นางดูดีมากเลยอะเขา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 เมนเทนอาทิตย์หนึ่งเขาไปออกกำลังกายกี่กี่วันอะ
เออ
ถ้าเขามีเวลาว่างเขาจะไปออกกำลังกายแต่ข้อเสียของเขาคือเวลาทุกครั้งที่ไปออกกำลังกายเขาชอบชวนแฟนไปออกด้วย
ทันที ทำไมอะ
บางทีเราก็ไม่ชอบแต่ว่าฉันก็ต้องออก
เราไม่ชอบ
เออ
เพราะไม่งั้นฉันจะถูกลดคะแนนเข้าใจป่ะคะแนนพิศวาสอ่ะ
มีมีรถด้วยเหรอ
ฮะ
คือเดือนหนึ่งเรามีอะไรเราจะคุยกันครั้งหนึ่ง
อ๋อ
ข้อเสียใครมีอะไรบ้าง
โอ๊ย
เฮ้ยเลิศเนาะ
ใช่แล้วเวลาแท็กเปิดโอกาสให้ให้หอมพูดนะหอมจะพูดเป็นร้อยข้อเลยอะ
เขาเคยพูดข้อเสียอะไรเรา
ให้ออกกำลังกาย เขาเขาเขาที่พูดแล้วจะปวดก็คือแท็กไม่มีอะไรจะพูดเรื่องข้อเสียของหอมหรอก
อุ้ย
เฮ้ย
เจ็บมากแล้วสิ่งที่เราพูดไปร้อยข้อล่ะ
เออ ดูดี
เราทำไปแล้วอะ
เออ
แล้วทำไงอ่ะ
คือหนึ่งฉันไม่มีข้อเสียหรือสองเขาเป็นคนดีเกินไปที่เขาไม่พูดข้อเสียคนอื่นอ่ะ
ก็นี่ไงตัดไปทางบ้านครูบอลสิทางลุง
มันอินดี้ <laughs>
ถ้าอ้นนะทองยื่นกว่านี้พี่ก็ยังรักโอ๊
โอ๊ ย
ย
โอ๊ย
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 ก็เลยไม่ต้องออกมาแล้วนอนแช่แป้งอยู่นั่นแหละหน้าท้องเนี่ยยื่นใส่กางเกงแพรก็แล้ว
<laughs> ไม่ต้องเยอะ <laughs> คำถามอยู่ตรงนี
ถาม้ว่าอะไร
ถามแล้วเรามีเครื่องเล่น ดี วี ดี แจกต้นหอม
จะแจก
เห็นอะไรของผู้ชายแล้ว
ขนลุกสู้
ขนตาฟูอ่ะ
เชิญ
ใครจะตอบเชิญครับ คุณอะไรครับ
คุณโบ้ครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อขวัญค่ะ
คุณขวาน
ชื่อขวัญ
คุณเชิญพระขวานและคุณ
และ
หวานค่ะ
คุณหวาน
คุณหวานนะคะ
รู้เลยว่าคุณหวานนี่บ้านอยู่ไหนนี่ถ้าพูดวอแหวนอย่างนี้นี่รู้เลย
อย่างนี้ต้องบ้านมาจากกรุงเทพ
นี่ เอออยู่ไหนบ้านจะอยู่บ้านจะใส่นี่
ขอนแก่นจ้ะ
อาขอนแก่นนะ
ทักทายเป็นภาษาอีสานหน่อย
มาเป็นคนตายนี่ไม่ไม่ได้เป็นคนอีสาน
ขอนแก่น อ่ะแล้วคุณหลับมาจากไหน
กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์กาฬสินธุ์
คุณเป็นตุ๊ดกาฬสินธุ์เหรอ
โอ้ย คุณอยู่กาฬสินธุ์แล้วคุณว่าวโชว์ได้ไหม
เออไม่ว่าว่าอีสานโชว์หน่อย
เออ
อืม
เว้าเว้าได้อยู่ครับ
เออ
นี่ว่าวกันน่าว่าวกันก็หวานหวานมีลาย
ว่าวได้อยู่
เออเออ
บอ
มีจ้ะมี
อ้า
หวานสวยไหมอะ
งามอยู่ครับ
งามอยู่
งานยัง มีแฟนยังคุณหวานมีแฟนยังหวานหวานหวาน
บ่ทันมีจ้ะ
บอทันมีแปลว่าไม่มีก็คือไม่ทันจะได้มีมากรุงเทพก่อนว่างั้น
เออ เออ
แล้วเราล่ะมีแฟนยัง
แต่ผมมีแล้วครับ
อ้าว
มีเป็นผู้หญิงผู้ชายแฟนผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงสิครับ
อ้าวไม่ใช่ตุ๊ดเหรอ
เออ
ไม่ใช่ฮะ
เออถ้าเธอไม่ใช่ตุ๊ดเธอก็คือโจรสองอย่างที่จะเป็นได้อะหน้าเธออะเออ
คุณคิดว่าคุณหอมเห็นอะไร
หนึ่งสองสาม
แล้วฟู
เออ
อ่ะซิกแพค
ไม่เห็นไม่เห็นเห็นแต่เสื้อยืดอ้า
เปิดเลยเปิด ไม่มีซิกแพคเท่าแท็กพระรันยูแต่ว่าคุณก็รูปร่างดีมาก
เออ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
อืม
นี่เราล่ะตอบว่า
ซิกแพคเหมือนกันค่ะ
ซิกแพคแล้วคุณหวานคุณหวาน
ซิกแพคเหมือนกัน
ซิดแพค
ซิกแพคซิกแพค
<laughs> ชอบมากคุณมาก่อนคุณได้ดีวีดีไปเลยครับอ่ะพ่อหยิบไป
เออจ้า
ให้เตียงผ้าใบคุณคุณเลยนะ
คุณหวาน
แบนบัต
คุณหวานด้วย
เออหวาน
เรื่องหน้าให้เล่นอีก สามพัน
และนี่นะ
นอนนอนรอเล่นเกม
นี่นี่
อ่ะดูทีวีไหมดูทีวี
อ่ะบอกมือบ๊ายบายบอกมือบอกมือกับกล้องมีพัดลมให้นะอาบแดดอาบแดดอาบแดดลูก
อ่ะอ่ะ อ่ะ นอนมองผัวชาวบ้านเอานอนมองผัวชาวบ้านเอา
<laughs>
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะในระหว่างที่คุณหวานนอนรอมองผัวชาวบ้านเราพักสักครู่ปรบมือ
ถือไว้เออ เอ๊ะ โถหอ
ก็แค่ดีเจกะโหลกกะลาถ้าไม่ได้มาทำพิธีกรคู่กับมันคิดเหรอใครจะรู้จักดีเจต้นหอม
โอ้ยแรง
นี่
เย้
ใจสั่น
กลับมาตบมือหน่อยจ้า
อ่ะ
กลับมากับตู้คู่ตังนะคะมาเมาส์กับพี่หอมในเบรกสุดท้ายแล้วก็ยังมีของแจกอีกเพียบเลยแล้วก็เบรกนี้จะแจกเงินสดแล้ว
เงินสด สามพัน ด้วยนะฮะเดี๋ยว
อ๋อ โอ
อืม
เตรียมตัวนะ
้
จ้ะ
อ่ะเราคุยกับหอมเล่นหนังเรื่องแรกเรื่องอะไรเอาเรื่องที่ดังเลยก็ได้
เออทั้งหนังทั้งละครเลย
เออยอดยอดมนุษย์เงินเดือนที่รู้จักเอาที่รู้จักดีกว่านะ
จริง
เออเออเออ
ยอดมนุษย์เงินเดือนก็เอ่อเข้าชิงทุกสาขาเรื่องของบทบาทการแสดง
และเป็นยังไงได้สาขาไหนบ้าง
เออ
ก็ได้เข้าร่วมงาน
เข้าจริงไงเขาจะว่าเข้าจริงไง
ก็เข้าชิงแล้วได้เข้าร่วม
เออ
เฮ้ยมันเป็นที่เรื่องที่ประสบความสำเร็จของหอมมากเลยนะหนังเรื่องนี้
งาน โอ้
เออแล้วละครนะคะ
เล่นช่องสามด้วย
ค่ะ
ก็คือเรื่อง
เออ
พ่อไก่แจ้แล้วล่าสุดที่กำลังถ่ายอยู่จะเป็นเจ้าบ้านเจ้าเรือน
เออ
โอ้เจ้าบ้านเจ้าเรือน
เล่นกับพี่ติ๊กเจษฎาพร
นี่แล้วมีข่าว
นี่ เล่นเป็นไรเล่นเป็นอะไรกับพี่ติ๊ก
เล่นเป็นเมียน้อยนางเอกสีลิต้า
แล้วอะไรรู้ป่ะแย่งได้อ่ะ
เออ
แย่งได้ผู้ชายทิ้งสีลิต้า
เออ ดู
ในเรื่องติ๊กเจษฎาพรคือเมาหรือว่าไงฮะ
ในเรื่องที่เจษฎาพรเป็นผี
เป็นผีอ๋อ
ฝั่งหนึ่ง
เธอมีอะไรกับผี <laughs> นี่เพื่อนสนิทของเขาอืม
ครูจีนเขา
เฮ้ยฉันมีเพื่อนด้วยเหรอ
ครูจินเขาเธอมีเพื่อนที่บอกว่าเป็นดาราระดับเกรดดีไง
เกรดดีด็อกอ่ะโอ
อ๋อมีคนเดียวที่เป็นเพื่อนดาราระดับล่าง
้ ใช่ไหม
เออ
ใช่ค่ะ
อ่ะอย่างอย่างบุโกะอย่างนุ้ยเนี่ยเป็นระดับดาราระดับ เอ บี
เอ บี
อ่าแต่ว่าถ้าคนเนี้ย
อ่า บอยพิษณุ
ระดับล่างบอยพิษณุก็จะสนิทกับเรามากหน่อย
เออ
เออ
เพราะว่าทำงานด้วยกันเจอกันเกือบทุกเช้ามาหลายปี
เขาเป็นยังไงบ้างเมาส์หน่อยสิ
อ่า
เราสองคนเนี่ยเป็นคนที่ถ้าเกิดคนไม่รู้จักจะรู้สึกว่าสองคนเนี่ยพูดจาแรงจังเลยอ่ะเขาทะเลาะกัน
เออเออเออ
เออเหมือน
หรือเปล่า
เออเออเออ
ทะเลาะ
เพราะว่าพอพอคุยกันเนี่ยบอยก็รู้สึกว่าโถหอมก็แค่ดีเจกะโหลกกะลาถ้าไม่ได้มาทำพิธีกรคู่กับมันคิดเหรอใครจะรู้จักดีเจต้นหอม
นี
โอ้ยแรง่อ่ะแล้วเราด่าเขาอะไรเออ
เราพูดกลับไปว่าไง
เราบอกบอยบอยก็แค่ตัวประกอบพระเอกไปวันๆน่ะถ้าไม่ได้ถ้าไม่มีพิธีกรดีๆคอยดึงการงานพิธีกรให้ทุกวันนี้จะมีชื่ออยู่หน้าพิธีกรไหมก็เป็นตัวประกอบเอ็กซ์ตร้าเมนไปวันๆเหมือน
เออ
อ่ะเพราะฉะนั้น <laughs> เดี๋ยวให้หอมเนี่ยเลือก
เออ
คนที่แบบเรารู้สึกว่าอยากจะให้เขาได้มีเงิน สามพัน
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อเนมค่ะ
โอ้
น้องเนม
เดี๋ยวเราจะให้ทั้งคู่กติกาปิดตาเตะฟุตบอลเข้าโกภายในเวลา สามสิบ วินาทีใครเข้าประตูได้มากกว่ามีสิทธิ์ไปเปิดตู้สามพัน
จ้ะ
บาทหนูเตะบอลไปไหมลูก
เป็นค่ะ
ไหนลองชี้ทำซิแปรแปรซิแปรหน่อยเตะ
เล่น แปลบอลสิคะลูกโอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
ย
นางก็รู้จักการแปลบอลอยู่นะ
เออ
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 ไหนนี่ขาขวาแปรแล้วก็ขาซ้ายจับหน้าตัวเองซิทำซิหนึ่งสองสาม
บบเออ เออหวาน
เออ
หวาน
สู้ได้นะ
ค่ะ
โอเคหวานเริ่มก่อนเนาะ
หวานเริ่มก่อนหวานเป็นเจ้าถิ่น
โอเคปิดตานะ
คุณหวานถ้าพร้อมเตะได้เลยคุณหวานเบาๆนะไม่
พร้อมเริ่มครับ
เบาๆมันจะเข้าเลยหนึ่งล
โอ้ยโอ้ยเก่งมากูเร็วเร็วเร็วสามสิบวินะโอ้ยเก่งมากตายแล้วนี่
ก สองลูกโอ้ยหวานเธอเห็นหรือเปล่าวะ
เธอเก่งกว่าโอ้ยหวาน
สาม
หวานสู้เพื่อแม่ ว่าโอ้ยหวาน
สี่ไว้
สามลูก
สามลูกสิบห้าวิ
สามโลกเร็วเร็วสิบห้าวิครับผมเร็วหวานจะอุ้ยหวานแมนว่ะอุ้ยหวานเก่งเว้ยหวาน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 ลูกโอ้ยหวาน
สามลูกเท่านั้น สี่ลูกโอ้ยหวานเก่งว่ะ
ยังมีเวลายังมีเวลายังมีเวลาห้าสี่สามสองหนึ่ง
เอาอีกเหรออีกเหรอเอาอีกเอาอีก ห้าลูกโอ้ยนางเก่งเนาะ
เฮ้ยหวาน
นางมีทักษะนะ คุณหวานสามีของคุณทำอาชีพอะไรคะ
ยังไม่มีผัวเลยค่ะ
โอ้ลืมโอ้ยังไม่มีผัวลืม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 
จะมีก็วันนี้แหละค่ะ
เออจะมีก็วันนี้แหละเพราะว่าเตะเก่งกว่าผัว
คุณพี่หวานเขาทำไปได้ห้าลูกหนูจะสู้ไหม
สู้ค่ะ
สู้ค่ะหนูเป็นผู้ชายเอาแมนแมน
เนมตั้งใจว่าจะสักกี่ลูก
ยี่สิบค่ะ
โอ้
ยี่สิบค่ะไหนบอกแมนแมนหน่อยยี่สิบครับ
ย
ยี่สิบครับ
โอ้ยอีนี่ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
เนมเนม
น้องเนมโอเค
สี
สี่่สามสอง
สามสองโอ้ยเร็วลูกเร็วเร็วโอ้ย
โอ้ยเน
อ้าว
ม
อ้าวเฮ้ย
อ่ะหนึ่งลูก
มันเป็นวิธีของมันเป็นวิธีของนางเว้ยเป็นวิธีของนางเว้ยเป็นวิธีของนาง
มันเออ เออ
โอ้ยเนมหนึ่งลูกเองเอาสองแล้วเหรอ
สองลูกแล้วสองลูกแล้วสองลูกแล้วใช่ใช่
อีเนมมันไม่ใช่วิธีนั้น
กี่วิแล้ว สิบห้าวิ
สามแล้วเร็ว สี่
ห้า
ห้าเนมเร็วหก
หกอ้าวอ้าวหกลูกห้าสี่หกลูกแล้ว
เน มเร็วๆ
จ้าหมดเวลา
เนมพอได้หกลูกแกก็หยุดเตะเลยแกรู้ว่าแกชนะแล้วอย่างงี้
เออ
ฮะชนะจริงก็ได้ห้าแกได้หกแกชนะไหม
เออ
เออปรบมือ
ทำไมเป็นคนจิตใจไม่ดีเลย
เนมชนะ
เข้าใจไหม
เราทำงานอะไร
อยู่มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม
โอ้ยตายแล้วเอ็นดูหวานขอโทษนะขอโทษที่แซวหวานมากเกินไปหน้าที่การงานของหวานหวานคือนางฟ้า
เอาขนมไปให้เด็กเอาขนมไปให้เด็ก
เออเอาขนมไปให้น้องนะ
ให้เด็กนะ อ่ะปรบมือให้หวานหน่อย
อ้าวเอ๊
หวานไหมลูก เดี๋ยวเนมต้องเปิดตู้ตู้สีม่วงกับตู้สีเขียวเลือกตู้ไหนดี ตู้ไหนดีพวกเรา
เน่
สีม่วงสี
แล้วแต่อยู่
แล้วแต่หนูแล้วแต่หนูเลือกหนูจะเอาอะไร
ม่วง
สีม่วงสีม่วงสีเขียวอ่ะมันไม่เชื่อเราเว้ย
สี สีเขียวอ่ะหนูมายืนตรงนี้หนูมายืนตรงนี้
ไม่เชื่อ
เข้ามายืนตรงนี้
อ่ะ หนึ่งสองสาม
สองสามเปิด
ไอ้พันห้า
พันห้า เอาไปเปลี่ยนเหล็กดัดฟัน
รับไปเลยพันห้าร้อย
เย้ อ่ะลูกอ่ะอ่ะเอาไปใส่ผ้านะลูกอ่ะเย
เอาอะไรอะไร อ่ะเอาไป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 ใส่ผ้าลูก
้
วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญที่น่ารักของเราฮาตลอดชอบกวนประสาทด้วยนะแขกรับเชิญคนนี้ดีเจต้นหอมคร
ดี ดีเจต้นหอมัค่ะเอาล่ะหมดเวลาแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะกับรายการตู้คู่ตังตู้นี้มีแต่ให้สวัสดีค่ะ
บขอบคุณครับ โตโกตังโตนี่มีแต่ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว ใครท้องมาก็จะได้ของจากรายการของเรา
มา มาเลยจ้าคุณ
ท้องท้อง
มา
แม่
ท้อง
ท้องท้องหนูท้องใช่ไหมลูก
นางบอกตะกร้ามีแล้วนางเชิดใส่ตะกร้าอีกแล้ว
เอาอะไรอะเอาอะไรดี
จะเอาอะไรเอาอะไรอ่ะ
พัดลมพัดลมพัดลม
เอาพัดลมมาแล้วร้อนเอาพัดลมเนาะ
ว่าหนูไม่ได้ยัดหนูไม่ได้ยัด
โอเค อ่ะ